รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกินเที่ยว
สวัสดีครับ
Around the World กับเราสองคนพ่อลูกคู่หูคู่หิวคู่ชิวคู่เที่ยวครับ
คู่หูคู่หิวคู่ชิวคู่เที่ยวครับ
กับผมครับเฮียสงจากภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62ครับ
และผมนิกเล่งหงลูกชายเฮียสงครับ
เป็นไงลูกชายเฮียสงตอนนี้เดินไปไหนมาไหนนี่มีแฟนรายการชมรายการเราเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะ
ใช่แล้วและที่สำคัญเดี๋ยวนี้เนี่ยลูกค้ามาร้านเนี่ยเริ่มถามหาเหมือนกัน
<laughs> ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้เกียรติเราสองคนพ่อลูกนะครับ
ใช่แล้วครับกับช่วงแรกในวันนี้ครับ ช่วงแฟนทริปกินเที่ยว Around the World ครับ
อ๋อวันนี้เป็นทริปพิเศษ
ใช่แล้วครับ เราจะพาแฟนๆ รายการกินเที่ยว Around the World เนี่ยไปตะลุยกินตะลุยเที่ยวกันที่เกาะฮ่องกงแบบจัดเต็มเลยครับป๊าป๊า
โอ้โหก็ต้องขอขอบคุณนะแฟนรายการของเราที่ร่วมเดินทางไปกับเราแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ไปกินอย่างเดียวกิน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 เรายังมีช้อปปิ้งที่สำคัญมีอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เราจะจัดการไปฮ่องกงปีละ1ครั้ง
ครับ ครับ ครับผม ครับ
นั่นก็คือการไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฮ่องกง
ครับผม
ครั้งนี้จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าในทริปนี้พวกเรามีความสุขมากๆเลย
ใช่แล้ว
หากว่าท่านผู้ชมชมแล้วไม่แน่วันหนึ่งคุณอาจจะไปร่วมเป็นทริปในแฟนทริปกับกินเที่ยว Around the World กับเราก็ได้นะครับหากว่าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปชมความสุขกับการท่องเที่ยวในทริปนี้ของพวกเรากินเที่ยว
ครับ
Around the World ครับ
ช่วงกินเที่ยว Around the World Special Trip
สนับสนุนโดยแลกเปลี่ยนเงินตราต้องซุปเปอร์ลิสสีส้ม เครื่องดื่มคอลลาเจนคูต้าทริปเปิลเบอร์รี่ตราเฮอร์เบอร์เฮาส์
กินเที่ยว Around the World Special Trip ครับวันนี้เราสองคนพ่อลูกเล่งหงขอพาแฟนๆที่มาร่วมทริปพิเศษเดินทางมาเที่ยวที่เกาะฮ่องกงกับพวกเราเรียกได้ว่าแหมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรายการของเรานะครับแต่แน่นอนว่ามากับเราสองคนพ่อลูกเล่งหงเรื่องกินเนี่ยต้องบอกเลยว่าเรื่องใหญ่ มากๆครับ วันนี้เฮียซงเล่งหงและนิกเล่งหงเนี่ยเลยขอพาไปตะลุยกินกันก่อนเลยนะครับ จะอร่อยอลังการและน่าอิจฉายังไงบ้าง ตามเฮียซงและนิกเล่งหงและโฉมหน้าแฟนคลับรายการกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์ไปที่ร้านอร่อยทุกร้าน ที่หากว่าไปฮ่องกงแล้วต้องไปลิ้มรสกันให้ได้กับกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์นั่นเองครับ
แน่นอนครับว่าเราสองคนพ่อลูกเนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยครับ เรียกได้ว่าเครื่อง landing ปั๊บเราสองคนพ่อลูกต่อด้วยรถบัสไปทานของอร่อยกันเลยครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาไปทานทั้งติ่มซำสูตรเด็ดบะหมี่เกี๊ยวแสนอร่อย รวมถึงไฮไลท์ทีเด็ดกับการพาแฟนๆครับ ไปจัดเต็มกันที่หมู่บ้านชาวประมงลียูมุนกับเมนูอาหารทะเลอร่อยสดๆอลังการตามสไตล์กินเที่ยว Around the World ครับ
วันนี้จัดเต็มจริง ๆ นะครับนิก ขอเริ่มจากมื้อเช้ากันเลยครับ กับติ่มซำร้อนๆทานช่วงเช้าๆ อย่างนี้ เรียกได้ว่าฟินกันเลยละครับ เมนูก็มีดังนี้ครับ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ ขนมผักกาดซาลาเปา ขนมจีบ กระดูกหมูตุ๋นขาไก่ตุ๋นเป็นไงบ้างมาครับนิกก็ต้องขอบอกว่าเวลาเดินทางมาที่ฮ่องกงนี่นะเช้าๆนี่คนฮ่องกงเขากินติ่มซำกันตอนเช้า ไม่เหมือนคนกรุงเทพอย่างบ้านเราหรือประเทศไทยกินติ่มซำมื้อกลางวัน ก็เรียกได้ว่ามื้อเช้าเราก็จัดเต็มกันเลยครับกับเมนูติ่มซำรสเลิศของฮ่องกงนั่นเองครับ
สุดยอด อร่อยสุดๆ โอ้ยเห็นแล้ว อยากจะกินอีกเลยครับคุณป้า
แหมยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ไปต่อกันเลยร้านต่อไปเลยดีกว่าครับ กับร้านบะหมี่เกี๊ยวในตำนาน อยู่แถวแถว shopping center K11 นั่นเองครับ ร้านนี้นะครับเป็นร้านเล็กๆ ที่มีลูกค้าเนืองแน่นมากๆเลยครับ เพราะว่าเกี๊ยวกุ้งที่นี่เนี่ยเป็นกุ้งแบบตัวโตๆนะครับ อัดแน่นกันถึง 2-3 ตัวเลยทีเดียวละครับ มาทุกทีนะครับผมกับลูกชายผมเนี่ยต้องมาทานทุกครั้งเลยครับ กับร้านนี้ครับที่ผมตั้งชื่อเอง นั่นก็คือร้านบะหมี่เกี๊ยว 300 ปีนั่นเองครับ แต่ที่เกาะฮ่องกงนี้ครับมีวัฒนธรรมในการกินที่ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ เพราะว่าชีวิตของที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเร่งรีบกันครับ ก็เลยทำให้ผู้คนที่นี่ทำอะไรรวดเร็วกว่าบ้านเราเยอะเลยล่ะครับ และยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่คนไทยจะไม่ค่อยคุ้นเคย นั่นก็คือการแชร์โต๊ะเวลาทานอาหารกับคนอื่นครับ นั่นหมายความว่าอาจจะมีคนที่เราไม่รู้จักมาร่วมทานอาหาร บนโต๊ะเดียวกันกับเราด้วยนะครับ คนไทยอย่างพวกเราไม่ต้องตกอกตกใจนะครับ เพราะว่าคนฮ่องกงก็ชินแล้วครับเขามาแวะทานอาหารร่วมโต๊ะกับคุณแป๊บเดียว เดี๋ยวเขารีบกินเขาก็รีบไปแล้วล่ะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอจัดเต็มกับไฮไลท์สุดๆ ในการรับประทานอาหารมื้อใหญ่ที่หมู่บ้านชุมชน ชาวประมงที่เขาเรียกกันว่าลียูมูนนั่นเองครับ สถานที่แห่งนี้ครับเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่มีวัตถุดิบอาหารทะเลที่ดีที่สุดบนเกาะฮ่องกงครับ และก็เป็นความแปลกที่ไม่เหมือนใครอีกอย่างหนึ่งก็ตรงที่วิธีการเลือกสั่งอาหารของลูกค้าที่นี่ครับพอมาถึงที่ร้านหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยอย่างแรกเลยเราก็ต้องเดินช้อปปิ้ง วัตถุดิบอาหารทะเลต่างๆ พวกกุ้งหอยปูปลา และก็ร้านต่างๆ ที่เขามีจำหน่ายกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะมีเมนูเป็นอาหารทะเลที่หน้าตาแปลกแตกต่างจากบ้านเรามากมาย พูดง่ายๆ ถ้าบ้านเราไม่มีที่นี่ลียูมุนมีครับ พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็แจ้งให้ทางร้านเนี่ยนำไปส่งไปที่ร้านอาหารที่เราจะไปทานกันครับ เพื่อที่จะให้ทางร้านเนี่ยนะครับไปทำเป็นเมนูต่างๆ มาให้เราได้รับประทานกัน เขาแยกส่วนกันนะครับ ระหว่างคนขายวัตถุดิบกับร้านที่รับปรุงอาหารครับ ดังนั้นครับเราจะได้ทานอาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ จากหมู่บ้านนี้อย่างแน่นอนนั่นเองครับ
การกินครั้งนี้นะครับป๊าป๊าก็มีทั้งหอยงวงช้างครับ เป๋าฮื้อ หอยเชลล์นึ่ง กั้งปลาเก๋าตัวใหญ่มาก และยังมีอีกมากมายนะครับ ถือว่าเป็นมื้อที่ไฮไลท์สุดยอดจริง ๆ เลยครับป๊า สุดท้ายนี้ครับ เราสองคนพ่อลูกเล่งหงก็ต้องขอฝากภาพบรรยากาศบนโต๊ะอาหารที่มีความสุขสุดๆ ที่หมู่บ้านชาวประมงลียูมุนแห่งนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอิจฉาเราก่อนนอนนั่นเองครับ
และนี่แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์มอบให้แก่แฟนรายการของเรานะครับนิกที่สำคัญมากกว่านั้นนั่นก็คือการเดินทางมาเที่ยวกับทริปทัวร์แบบนี้ เราสามารถรับประทานอาหารมื้อใหญ่อย่างนี้ได้จริง ๆ นะครับ ที่มากกว่านั้นถ้าว่าคุณเดินทางมาเอง เพียง 2 คน 3 คน 4 คน คุณมีสตังค์คุณก็ไม่สามารถจะทานอาหารมากมายและอร่อยอร่อย แถมยังได้เพื่อนร่วมทางได้เพื่อนใหม่กับการเดินทางกับทริปกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์อย่างนี้ได้ง่าย ๆ นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทางว่าท่านผู้ชมมีโอกาสหน้าไปเที่ยวด้วยกันนะครับ